พ่อพ่อวันหยุดยาว พาเสือไปเที่ยวหน่อยสิ
ไปเที่ยวไหน ฮะ ไม่ไปหรอก พ่อจะพักผ่อน เมื่อยมาทั้งอาทิตย์แล้วทำงานน่ะ
อีกแล้วนะพ่อนะ อาทิตย์ที่แล้วก็ว่าจะพาไป ไม่เห็นพาไปเลย ปล่อยแต่ให้อยู่ห้องอยู่ห้องนี่แหละ ทั้งวันน่าเบื่อจะตาย
เป็นอาทิตย์หน้าได้ไหมฮะ พ่อขอเลื่อนนะ อาทิตย์นี้อยากพักผ่อนมากเลย เมื่อย แดดร้อนด้วย
โธ่พ่อ อาทิตย์หน้าทั้งปีนะ ไม่รู้จะอาทิตย์ไหนกันแน่ อาทิตย์หน้าประจำนั่นแหละ ไม่เคยได้ไปสักที พูดไปเรื่อย อย่าให้โมโหนะ เดี๋ยวแอบไปคนเดียวก็ได้นะ พ่อไม่เจอหรอก แต่ไม่กลับมาด้วย
ถ้ากล้าก็ไปดี เดี๋ยวหมาคาบคอมัน
ไม่กลัวหรอกพ่อหมานะ มันวิ่งไม่ทันหรอก รู้ป่ะ มันจะวิ่งทันแมวได้ไงหมา
อย่าทำเป็นอวดเก่ง เวลาพลาดท่ามาจะรู้สึก หมางับเข้าให้นะ พ่อไม่รู้ด้วยนะ รู้ไหม โตยเลยนะ ขึ้นสวรรค์เลยนะ ไม่เห็นหน้าพ่อเลยนะ จะบอกให้